สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนจะมาแนะนำรุ่น Xlt รุ่นนี้เป็นรุ่น cab นะคะ ราคา 797,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอนแต่งอะไรให้บ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD สีดำตัดแดงนะคะ มีไฟ 3 จุดให้นะคะ แล้วก็มากันชนหน้านะคะ กันชนหน้าจะเป็นของ Hamer ค่ะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ 2 ห่วงให้ด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างกระพริบกระพริบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกันแข้งด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนไฟเนี่ยไฟแอนครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะคะ แล้วก็สีดำด้านนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นสีแดงแดงเงาค่ะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ มีหมุดแบบนี้นะคะ ซึ่งให้ match กับยางกับแม็กนะคะ ยางซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ แม็กเป็นขอบ 16 เหมือนกันนะคะ ขีดแดงอย่างนี้นะคะ ซึ่งสวยงามและเข้ากับซุ้มล้อได้มากเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ครอบแก้มแอนก็ครอบให้เหมือนกันเป็นแบบดำด้านนะคะ มาด้านข้างนะคะ สติกเกอร์เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า request มาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเบ้ามือจับ มีกันสาดมีราวหลังคา อันนี้ใส่เพิ่มให้นะคะ มาด้านหลังนะคะ roll bar เป็นของ Outlander นะคะ เป็นแบบขายาวแบบนี้ และนี่เลยมี ตะแกรงนะคะ สามารถใส่สัมภาระได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาไฟท้ายนะคะแอนครอบฝาไฟท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านหลังนี้เลยนะคะ สีแดงนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกันชนด้านหลังลูกค้าให้เปลี่ยนนะคะ เป็นของ Outlander เหมือนกันค่ะ แล้วก็สวยงามแล้วก็ดูดุดันมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่ารุ่น Xlt Cab เนี่ย สวยแค่ไหนภายในนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เห็นดับแรกเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะไลนอนนะคะ เดินด้ายสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction นะคะ พวงมาลัยด้านขวามือเนี่ยจะเป็น cruise control แล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะคะ 160 แรงม้าค่ะ 385 แรงบิดนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชุดแต่ง Xlt Cab นะคะ ราคา 797,000 บาทนะคะ ซึ่งสวยงามมาก ๆ เลยแต่งแบบนี้ลูกค้าสนใจอยากแต่งแบบนี้ ติดต่อแอนนะคะ 0989825166 มีไฟแนนซ์วิ่งหาลูกค้าถึงบ้าน เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน แล้วก็ทางแอนเนี่ย ถ้าไฟแนนซ์ผ่านเดี๋ยวขับรถไปส่งถึงบ้านเลยนะคะ รอรับที่บ้านได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ